เห็นเจมส์จิแต่งงานผ่านไปคนนี้ก็ไม่รู้เมื่อไหร่แต่ใกล้แล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้ก่อนจะร้องเพลงแต่งงานร้องเพลง
เออ อืมใครอ่ะ เออ
Happy Birthday ก่อน
มาเลย
Happy Birthday to you
เอาไป กรูกรู
Happy Birthday to you
อะกรูกรู
จังหวะธรรมดาธรรมดาแบบนี้คุณผู้ชมไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่าเขาฟังน้องย่าร้องมาทุกปีแล้วมันหวานซึ้งกว่าดิฉันร้องเยอะค่ะ
โอ้ยหวานเวอร์
ณเดชน์คุกิมิยะปีนี้33ขวบแล้วนะจ๊ะ
อื ม
เป็นหนุ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรลุกภูมิฐานและ
เออ
33ปี33ขวบของเรา
กำลังเป็นผู้ใหญ่แบบมั่นคง
เป็นผู้ใหญ่แบบมั่นคงถูกต้องคุณผู้ชมค่ะณเดชน์เนี่ยเล่าโมเมนต์ที่เกิดขึ้นในคืนปาร์ตี้วันเกิดของตัวเองให้พี่ๆนักข่าวฟังด้วยว่าปีนี้พิเศษสุดๆเลยเพราะว่าเพื่อนๆมาร่วมงานวันเกิดเนี่ยหลายคนเลยปกติปีที่ผ่านมาเนี่ยมีฉลองกับครอบครัวแล้วก็น้องญาญ่าแต่ปีนี้พอเห็นเพื่อนๆมาหลายคนเฮ้ยมันรู้สึกมีความสุขแล้วก็แบบใจฟูคุณมันเหมือน
เอ้ยดูสนุก
feel แบบซ้อมๆงานแต่งปะ
เออเหมือนประมาณว่าฉลองก่อนงานแต่งเงี้ย
ให้คุณหน้าคุณตาเพื่อนให้จดจำบรรยากาศกันไปคุณผู้ชมขาแต่ใดๆคือยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เจ้าตัวตกใจบ้างนี่ๆเซอร์ไพรส์มากค่ะคุณดู
อุ้ย
น้องย่าใส่เสื้อผ้ามาดูปกติธรรมดาเรียบๆสังเกตเน็กไทสิคะหน้าผู้ชายคนนั้นคือว้ายณเดชน์คุกิมิยะค่ะ
ค่ะ โอ้ย
รักขนาดที่แบบอยากให้ติดอยู่กับตัวตลอดไป
เออสกรีนหน้าชัดมาก
เป็นไง ถูกต้องค่ะตอนแรกเห็นก็ตกใจแต่มองไปมองมาอุ๊ยก็น่ารักดีนะ
เออ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แบบว่า เอาทั้งของขวัญมาให้ทั้งมา enjoy dinner ด้วยกันอะไรเงี้ยครับสนุกมากเมื่อคืนครับ น่ารักมากน่ารักมาก นะฮะ ก็แบบเซอร์ไพรส์อยู่ครับผมนะฮะน่ารักมากเขาก็บอกว่าเขาใส่เนคไทมาแล้วเขาบอกเห็นหรือยังเห็นหรือยังผมก็อะไรเห็นหรือยังนี่ไงเนคไทอะไรเงี้ย
นี่ไงคนเขามีความสุขนะนอกจาก
นี่ พี่แม่เห็นหรือยังเห็นหรือยังเห็นหรือยังเน็กไท
อะไร ไม่ใช่น้องย่าค่ะคุณป้าพักก่อน
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
เรื่องเน็กไทผ่านไปต่ออีกเรื่องนะคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องแต่งงานสาวยาย่าเนี่ยเคยปล่อยโป๊ะไปแล้วว่าคู่ของตัวเองเนี่ยมี plan น่ะแต่แบบปี2ปีนู้นนะจ๊ะงานนี้หนุ่มณเดชน์เขาก็การันตีแบบชัดๆอีกรอบว่าไม่เกินปี69ผมแต่งแน่นอนครับขอเวลาเตรียมงานล่วงหน้าก่อน1ปีส่วนเรื่องเรือนหอรอรักตอนนี้กำลังหาทีมออกแบบให้อยู่จ้ามันต้องจึง
อืม เออ
ใช่ครับได้ฤกษ์แต่งงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ ไปดูกันเองก็ ไปนั่งดูกับแม่แก้วหาวันกันเอง ก็ดีครับได้ทำอะไรกันเองแบบนี้มันก็รู้สึกว่ามันมีคุณค่าแล้วก็เรารู้สึกว่าเราก็ เฝ้ารอที่จะให้ถึงวันนั้นเร็วๆ69ใช่ปี69ปีหน้าก็ต้องเตรียมงานเตรียมอะไร ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วกัน
เช็คดูนะปี69อ่ะคิวว่างไหม
โอ้โห ทำไมอะเธอจะไปเหรอ
ไปงานแต่งณเดชน์ญาญ่า
เขาชวนแล้วเหรอ
เขาไม่ชวนหรอกซ้อมไว้ก่อน
อ๋อ <laughs> เผื่อ
เผื่อเขาจะชวน
เออไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวส่งแจ๊กกะลีนไปเป็นตัวแทนคุณผู้ชม
ค่ะ